ก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
ก่อนทานนะคะ จะมีอาการ เวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหูมันจะวูบแล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
นะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว KO อะค่ะคุณพ่อมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณ3 วัน
3 วันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ
ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
อาการเวียนหัวบ้านหายไป
ใช่ไหมคะค่ะ
จะมีอาการคันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลำตัวปวดหัวมึนหัว เหมือนจะวูบอะค่ะอาการเนี้ยจะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องผลิตภัณฑ์ KO นะคะวันนี้นะคะมีเคสลูกค้าที่เคยมีอาการนะคะเวียนหัวบ้านหมุนแล้วก็วูบบ่อยนะแล้วได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะชื่อพี่อะไรคะ
พี่ชื่อพี่แสงเพชรศรีสุขนะคะ
ค่ะเป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์แต่ว่าทำงานที่
ทำงานที่สมุทรปราการค่ะ
ตอนนี้นะคะปุ๊กก็มาสัมภาษณ์ลูกค้าลงพื้นที่จริงนะคะอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสนะคะบางปูเนื่องจากคุณพี่ทำงานแถวนี้นะคะก็เลยสะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะที่นี่เราก็เลยมาสัมภาษณ์ที่นี่กันเลยนะคะโอเคมาฟังนะคะว่าก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว KO นะคะพี่แสงเพชรมีอาการยังไงค่ะก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
ก่อนทานนะคะ จะมีอาการ เวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหูมันจะวูบแล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
อืมค่ะก็คือมีอาการเวียนหัววูบแล้วก็โคลงเคง
ใช่ โคลงเคงอะค่ะ
ค่ะแล้วก็หลังจากรู้จักผลิตภัณฑ์ KO ได้ไงคะ
รู้จัก ผลิตภัณฑ์ KO นี้ในการ
ค่ะ
search หาที่อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะ
อื
search หาเพราะว่าการกินยา
มค่ะ
บำรุง
ค่ะ
กินยาพวกนี้เราต้อง search หาข้อมูล
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตให้ตรงแท้แน่นอนก่อนว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสู่และร่างกายของเราเนี่ยมันจะดีหรือตอบโจทย์เราขนาดไหนค่ะเพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณ6
อืม
เดือนกว่าค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าศึกษาใช้เวลาพอสมควรนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่มั่นใจแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ KO มาฟื้นฟูนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานไปแล้วค่ะเห็นผลตั้งแต่
ใช่ค่ะ
เม็ดที่เท่าไหร่คะ
ตั้งแต่เม็ดที่10ค่ะ
เม็ดที่10นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอ้หนึ่งกล่องมันมี30เม็ดนะคะพี่แสงเพชรนะคะทานเพียงแค่10เม็ดก็คือทานวันละ1เม็ดเท่านั้น10 วันรู้เรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ 10 วันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ KO ค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่า วูบเวียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆอะค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะดีอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ใช่อาการดีขึ้นค่ะ
แล้วมีอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่
1 ปีกว่าค่ะ
1 ปีนะคะ เป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะ มีอาการ1 ปีนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้เพียงแค่10 วันเท่านั้นเองนะคะ อาการดีขึ้นเรื่อยๆคุณพี่ก็สั่งต่อเนื่อง
ใช่สั่งต่อเนื่องค่ะ
เนาะ ใช่ค่ะแล้วถ้าถามความประทับใจคะในผลิตภัณฑ์ KO ค่ะพี่แสงเพชรประทับใจกับผลิตภัณฑ์ KO มากน้อยแค่ไหนคะ
ประทับใจมากเลยค่ะ ประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเรา
อืม
เพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเรียกค่ะ ค่ะเรียกได้ว่านะคะ มั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็ม10นะคะให้ผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
KO เท่าไหร่ดีคะ
ให้คะแนนเต็ม10ไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ค่ะ
นี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริงก็ confirm แล้วนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ วูบบ่อยโลหิตจางนะคะ ก็ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ KO ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ยืนยันว่ากินจริงเห็นผลจริงอ่ะวันนี้ไม่แค่นั้นนะคะ ไม่เพียงมา confirm ว่าทานจริงเห็นผลจริง วันนี้จะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะเป็นการให้ความมั่นใจนะคะว่าทานจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาค่ะตอนนี้นะคะไม่เพียงแค่มา
ใช่ค่ะจะทานให้ดูด้วยค่ะ
confirm นะคะ มายืนยันว่าสินค้า KO ดีจริงๆ ตอนนี้จะมาทานให้ดูเลยนะคะ คือ
ค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงนะคะค่ะโอเคค่ะพี่แสงเพชรแกะเลยค่ะพี่แสงเพชรแกะมาแล้วนะคะ
แกะมาแล้วค่ะ
ใน 1กล่องจะมีกี่เม็ดคะ
30 เม็ดค่ะ
30 เม็ด1กล่องผลิตภัณฑ์ KO 1กล่องมี30 เม็ดนะคะ ก็บรรจุใส่แผงแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดสีอะไรคะ
เม็ดสีแดงค่ะ
เป็นเม็ดสีแดงแบบเป็นเม็ดสีแดงนะคะ นี่นะคะ เป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่คือการแกะกล่องจากกล่องที่แบบมาจากสำนักงานใหญ่เลยนะคะ มี ถุงพลาสติกซีลอย่างแน่นหนานะคะนี่เราแกะกล่องสดๆให้ดูกันเลยนี่นะคะ เดี๋ยวพี่แสงเพชรนะคะ จะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าทานจริงเห็นผลจริงอ่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ ทานง่ายนี่นะคะ ทานเข้าไปแล้วนะคะ นี่เพียงแค่นะคะบำรุงนะคะ วันละ1เม็ดเท่านั้นเองนะคะ อาการดังกล่าวก็ดีขึ้นตอนนี้เรียกได้ว่าไม่เวียนหัวแล้วไม่วูบแล้วใช้ชีวิตปกติได้ทำงานได้นะคะ
ไม่เวียนหัวแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วช่วงที่ทำงานอยู่อะคะช่วงที่เราแบบมีอาการวูบมันใช้ชีวิตลำบากไหมคะลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ช่วงที่ยังไม่ได้ทาน KO นะคะ มันเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตลำบากลำบากมากลำบากจริงๆ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราต้องระวังทุกวิถีก้าวที่เราทำงานของเรา
อืม ค่ะ
จ้ะแล้วก็มันก็จะกังวลหลายๆอย่าง
อือฮึ ค่ะ
การลุกการเดิน
อือฮึ
มันสามารถที่จะวูบตอนไหนก็ได้
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้ แต่พอมาทาน
อะฮะ
KO
ค่ะ
แล้วอาการมันดีขึ้น มันสามารถใช้ชีวิตปกติประจำวันของเราได้ค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ทานจริงๆค่ะ
ค่ะนี่นะคะเป็นการยืนยันนะคะกินจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้พี่แสงเพชรนะคะบอกกับท่านผู้ชมอีกนิดนึงว่าใครที่มีอาการอย่างพี่แสงเพชรให้ทานเลยค่ะสร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่ เกิดมาแล้วนะคะ ให้คุณเปิดใจทาน KO ในผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะ เพราะว่ามันสามารถที่ช่วยเราในการดำรงชีวิตประจำวันให้เราใช้ชีวิตประจำวันให้ดีขึ้น และมันจะมีผลต่อเราในอนาคตข้างหน้า เราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆในสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้มาทานผลิตภัณฑ์ KO ของเราค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel นะคะผลิตภัณฑ์ KO นะคะ ที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใช้จริงนะคะ ที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับได้รับอุบัติเหตุจากการตกบันไดนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยมีอาการบ้านหมุนนะคะ เวียนหัวนะแล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะ แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆ มาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ผมชื่อคุณพ่อบุรีอินุตครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
71 ปีครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อมาหาลูกสาวที่กรุงเทพ
มาหาลูกสาว
อ๋อค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว KO อะค่ะ คุณพ่อมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณ3 วัน
3 วันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ
ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
ใช่ไหมคะค่ะทานเช้า1เย็น1นะคะนี่นะคะก็เป็นกล่องที่คุณพ่อทานจริงๆนะคะ1กล่องมีกี่แผงคะ
มี3 แผง 30 เม็ด
ค่ะ 1 กล่องมี30เม็ดนะคะค่ะคุณพ่อทานจริงๆนะคะก็เรียกได้ว่านะคะ คุณพ่อประทับใจมากอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆใช่ไหมคะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ นี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม
อือฮึ
ก็ให้กินเคโอนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง
คุณพ่อมีโรคประจำตัวไหมคะ
เป็นโรค ความดันครับ
โรคความดันนะคะคุณพ่ออายุ78ปีแน่นอนนะคะย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ KO ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีทานได้ปลอดภัยนะคุณพ่อนะ
ทานได้ปลอดภัย
ค่ะคุณพ่อมั่นใจว่าอายุค่ะคุณพ่อก็ทานได้นะคะใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะหรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
ทานได้เลยใช่ไหมคะ ถ้ามีคะแนนให้ตัว KO สัก10คะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็ม100นะครับ
โอ้โหมี10ให้100นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะบ้านหมุนนะคะเดินไม่ได้นะคะทานผลิตภัณฑ์
ครับ
KO สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
ตั้งแต่ 10 เม็ด
ประมาณ 10 เม็ดก็คือประมาณ 5 วันนะคะ
ประมาณ 10 เม็ดก็
5 วันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้คล่องเลยใช่ไหมคะก็คือไม่เวียนหัวแล้ว
5 วัน อาการดีขึ้นมากปกติ เดินคล่องไม่มีอาการมึนหัวเวียนหัว
ค่ะเห็นบอกว่าละ
อาการก็ปกติทำงานได้
ค่ะ ทำงานได้ปกตินะ
ทำได้ตามปกติ
ประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
ประทับใจมากครับ
ค่ะแล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
ก็บอกครับ 100% ครับ
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ KO นี่มีคุณภาพดีจริงๆครับ กินแล้วก็ ดีมากครับ
ดีมากนะคะโอเควันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะคุณพ่อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะเป็นการยืนยันนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะแล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็นKO นะคะจะเป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงครับ
เม็ดสีแดงนะคะบรรจุในแคปซูลแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะทานได้เลยค่ะ
แดงสีแดง
นี่นะคะวัย 78 ปีนะคะได้รับผลกระทบจากตกบันไดนะคะมีอาการหลังที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยนะคะมีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะทาน KO ไปตอนนี้นะคะได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะ
หายเลยครับทุกวัน
ตอนนี้นะคะคุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติ
อาการเป็นปกติแล้วครับทำงานได้
เอา ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Channel นะคะ KO คุณปุ๊กนะคะค่ะก็วันนี้นะคะตอนนี้บุ๊กอยู่ที่จังหวัดพะเยาอำเภอดอกคำใต้นะก็อย่างที่บุ๊กทำคลิปให้ทุกท่านดูนะคะว่าบุ๊กบินมาจากกรุงเทพเลยนะเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะวันนี้นะคะเราลงพื้นที่จริงนะมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะสวัสดีค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแนทค่ะ ตอนนี้อายุ 40 ปีค่ะอยู่จังหวัดพะเยาค่ะอำเภอดอกคำใต้ค่ะ
40 ปี ค่ะ นะคะตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดพะเยาอากาศของภาคเหนือวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เย็นเย็นมากๆค่ะเย็นเย็น
เย็นๆนะคะเราสองคนก็ใส่เสื้อไหมพรมนะคะวันนี้บุ๊กก็นะคะมีเคสที่ดีๆนะคะประสบการณ์ดีๆที่ลูกค้าเคยมีอาการเวียนหัววูบบ่อยนะคะบ้านหมุนแล้วทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้แล้วเรียกได้ว่าเห็นผลลัพธ์ไวมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมาฟังนะคะว่าก่อนทานกับหลังทานนะคะคุณแนทมีความแตกต่างกันยังไงคะก่อนทานนะคะคุณแนทมีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก่อนทานนะคะเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายยาเคมีอะค่ะ
ค่ะ
มันก็สะสมในเส้นเลือดเรื่อยๆนะคะแล้วทีนี้มีอาการปวดหัวเวียนหัวค่ะมันจะปวดอยู่แถวๆเนี้ย
ค่ะ อ๋อ
ลงมาคอแล้วก็ท้ายทอยไหล่
ค่ะ
ค่ะมันจะปวดแบบรำคาญนะคะ
อือฮึ
มีอาการวูบด้วยค่ะจะวูบ
วูบเคยวูบแล้ว
ยังค่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะวูบ
มันจะวูบอย่างเงี้ยค่ะเราก็ประคองสติได้
อืม ค่ะ
ค่ะก็เลยนั่งหายใจลึกๆค่ะ
แล้วอาการแบบนี้ค่ะอาทิตย์หนึ่งเป็นสักกี่ครั้งคะ
ประมาณสองสามครั้งอะค่ะ
2-3 ครั้งนี่เรียกว่าบ่อยมากๆเลย
ค่ะแต่มันทรมานเนาะ
อืม ค่ะใช่
ค่ะเป็นไม่มากแต่มันทรมานแล้วก็น่ารำคาญน่ะค่ะ
มันสร้างความรำคาญให้เรา
อาใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณนัทรู้จักผลิตภัณฑ์ตัว KO ได้ไงคะ
พอดีมีเพื่อนเขาขายอยู่อะค่ะเขาก็เลยแนะนำว่าลองทานตัวนี้ดูมันเกี่ยวกับเลือดระบบเลือดเราลองไปทานดูนะเขาก็เลยตัดสินใจซื้อมาประมาณ2กล่อง
อืม อืมอืม อ๋อค่ะซื้อ2กล่องแล้วทาน
ค่ะ ค่ะ
ยังไงอยู่คะตอนที่ทานอยู่
ทานเช้า1เย็น1อะค่ะ
ทานวันละ2เม็ดนะคะเช้า1เย็น 1แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนประมาณกี่เม็ดคะ
ค่ะ ค่ะ ประมาณผ่านไปประมาณ15วัน
15วันนะคะอาการเป็นยังไงบ้าง
ค่ะอาการที่เราเป็นอยู่อาการที่เราเป็นอยู่ก็มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะอาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกเนี้ยจะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมผัสผลลัพธ์ได้
สัมผัสผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงได้เลยใช่ไหมคะคุณนัทคิดว่าสินค้าตัวนี้แพงไหมคะ
ค่ะ ไม่แพงค่ะ
ค่ะ
คุ้มมากๆเรายอมจ่ายค่ะถ้าเราสุขภาพดีค่ะเราหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
คุ้มมากนะ ถ้ามีคะแนนนะคะให้ KO สัก10คะแนนคุณนัทให้เท่าไหร่ดีคะ
เต็ม10เลยค่ะ
สุดยอดเลยนะคะเรียกได้ว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็ประทับใจ
ค่ะ จ้ะ ประทับใจมาก
มากๆกับสินค้าตัวนี้
จ้ะ
นะคะ
ถ้าใครมีที่มีอาการแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบนะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นอนติดเตียงเป็นภาระให้ลูกหลาน
อือฮึค่ะ อือฮึ อ๋อ
นะคะอันตรายมากๆค่ะ
ใช่ค่ะนะคะคุณนัทบอกว่านะคะไม่เพียงแค่นะคะมาแชร์ประสบการณ์วันนี้ยังจะมาทานให้ดูด้วยเป็นการยืนยันว่ากินจริงเห็นผลจริงไม่ได้มีการว่าจ้างเนาะคุณนัทเนาะ
ค่ะ ไม่มีการว่าจ้างแน่นอนค่ะ
สินค้าเราอยากแชร์ประสบการณ์ให้กับคนที่มีปัญหานะอ่ะเดี๋ยว KO อะค่ะ1กล่องมันมีกี่เม็ดคะ
1กล่องจะมี30เม็ดค่ะ
30เม็ดลักษณะเม็ดเป็นแบบไหนเอ่ย
เป็นเม็ดสีแดงๆแคปซูลสีแดงค่ะ
นะคะเดี๋ยวคุณนัทนะคะจะแกะมาให้ดูให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าลักษณะเม็ดของแคปซูลมันจะเป็นแบบไหนนะคะค่ะแกะออกมาแล้วนี่ก็เป็นแผงที่คุณนัททานอยู่เนาะค่ะ นะคะทานอยู่
ค่ะแผงเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ข้างในจะเป็นแคปซูลสีแดงๆค่ะ
เห็นไหมคะ นะคะลักษณะ เป็นแคปซูลนะคะทานง่ายไหมคะ
ทานง่ายค่ะ
ทานง่าย
ถ้าเป็นแคปซูลทานง่าย
นะคะเดี๋ยวคุณแนทนะคะก็จะทานให้ดูเลยตอนนี้ในเป็นเวลาในช่วงเช้าคุณแนทก็ปกติทานเช้า1เย็น1 อยู่แล้ว
ค่ะ ทานเช้าใช่ค่ะ
นะคะก็ทานกับน้ำเปล่าเราปกติได้เลยค่ะ เพียงแค่วันละ2เม็ดนะคะเช้า1เย็น1หลังอาหารนะคะคุณแนทดีขึ้นตั้งแต่15วันใครมีอาการดังกล่าวนะคะสั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะวันนี้นะคะบุ๊กกับคุณแนทก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะกับคลิปหน้าว่าปุ๊กนะคะจะลงไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่จังหวัดอะไรนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ